ฉันตั้งใจฟังอยู่นะคะ อา kung charaskorn ทิพย์ศรีมาพบกันอีกแล้วนะคะ เออจริงๆแล้วตัวมิเชลโหย่วเนี่ย ตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะคะ อากุ้งก็ได้รับบทมาตั้งแต่เรื่องเกอิชามั้ง
ที่ฉันพูดนี่เรื่องจริงนะ ชิโย่ยังใช้หนี้ไม่ครบภายในหกเดือนหลังจากออกแขกครั้งแรก
มันเป็นไปไม่ได้ เวลาน้อยเกิน
ก็เลยมันมันเหมือนกับแบบว่าเสียงติดอยู่ในนั้นแล้วอะค่ะ ใน Netflix ก็มี Star Trek ติดตามผลงานได้นะคะ เข้าวงการพากย์มาได้เนี่ยเริ่มจาก หนังไทยเลยนะคะ อาจารย์ที่สอนพากย์นี่ก็คืออาจารย์ เอ่อพี่ชูชาติอินทร์ซึ่งตอนนี้ เสียไปแล้ว
อินซีให้เสียงภาษาไทย วันนี้ฉันต้องชนะแก รวมทั้งพ่อแม่ พี่น้อง ลุงป้าน้าอา
เอ่อคือพี่ชูชาติอยากตั้งทีมใหม่ เอ่อพากย์หนังไทยก็เลย เอาอากุ้งเนี่ยมาฝึก ก็แทบจะ เป็นลูกศิษย์คนแรกเลยมั้งคะ ตอนนั้นน่ะ สามสิบปีได้อยู่กับ ซี วี ดี มาตั้งแต่ปีสามหนึ่งนั่นก็พากย์พากย์หนังมาตลอดนะคะ เพราะตอนปีสามแปดอ่ะ อากุ้งพากย์อยู่ที่ช่องสามแล้วก็ได้รางวัลโทรทัศน์ทองคำ จาก ปาวุ้นจิ้น
ข้าก็เลย ต้องมาถามจากท่านกงซุนแทน
เป็นหนังในโรงภาพยนตร์ชื่อซือเจ๊ทะลุมัลติเวิร์ส หนังเรื่องนี้มันมันครบรสมากเลยถ้าใครใครถามนะคะมีทั้งไซไฟมีทั้งตลกมีทั้งเอ่อดราม่ารวมอยู่ในนั้นเลยละค่ะ
ผมมานี่เพราะเราต้องให้คุณช่วยนะ
วันนี้ยุ่งมากๆ ไม่มีเวลาช่วยคุณหรอก
ก็ฝากติดตามหนังพากย์ไทยด้วยนะคะ น้องๆลูกๆหลานๆนะคะที่อยากเป็นนักพากย์อ่ะ ก็ ตอนนี้เอ่อโอกาสมาแล้วเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยสามารถเป็นนักพากย์ได้ก็ขอให้มีความอดทนฝึกฝน เยอะๆนะคะแล้วก็เอ่อ วางตัวดีๆ นะคะเรื่องเวลาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ พยายามหน่อยรับรองเป็นนักพากย์ได้ทุกคนนั่นแหละค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าบีบให้ฉันต้องสู้ ฉันสู้เก่งขั้นเทพนะ